สวัสดีครับ เรา จะต้อง ผ่านวิกฤตกันไปให้ได้ ไม่ว่า จะ โดนรุมร้อนอย่างไง ด้วยกระบวนการ ทดสอบ จากธรรมชาติ แน่นอนนะครับ การเกิดวิกฤตต่างๆ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ยิ่ง โควิดครั้งนี้ แน่นอนครับ คนไทยเรายังโชคดีอยู่ เรามีความพร้อมหลายๆอย่าง เรามี สิ่งแวดล้อม ที่ เป็นพิเศษหมายความว่า สามารถปลอดภัยจาก ไวรัสโควิดได้ง่าย ด้วยการระมัดระวังเพิ่มขึ้น แต่ขณะเดียวกันครับ ฝันและกำลังใจของเราครับเป็นเรื่องที่สำคัญ มาอันดับที่หนึ่งคือฝันและกำลังใจ เราพยายามทำสิ่งที่ พบใหม่ในสิ่งนี้นะครับ ให้เป็นเรื่องปกติ และก็มีเป้าหมายในการทำธุรกิจต่างๆ ทำงาน ที่เคยทำมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องกังวลนะครับ ทำให้มีสมาธิในจิตใจเพื่อรักษากำลังใจไว้ แน่นอนครับขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายครับมีเป้าหมาย มีกระบวนการจัดการ วางแผนว่าเราจะเดินหน้าต่อไป สำหรับ หลายๆท่าน ไม่เคยเจอประสบการณ์ ไม่เคยเจอปัญหาสิ่งเหล่านี้ นั่นหมายความว่าเป็นหนี้ ธนาคาร ฝ่ายทวงหนี้ต่างๆนะครับบัตรเครดิต ครับผ่อนบ้านผ่อนรถ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเข้ามาหมดเลยเวลานี้ ถ้าเราสามารถที่มี การกำหนดทิศทางตัวเองได้หมายความว่าใจเย็นไว้ก่อน เรายังไม่มีเราไม่หนีเราก็ค่อยจ่ายให้เขา แน่นอนครับ ทำจิตใจปกติ และก็ทำงานเดิมให้ดีขึ้นกว่าเดิม <coughs> พัฒนา <coughs> ความรู้เพิ่ม จับงานใหม่เพิ่ม ไม่เลือกงาน เราสามารถที่จะผ่านวิกฤตได้ คงเป็นระยะหนึ่งครับที่เราไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้เนื่องจาก การชะงัก ต่างๆในครั้งนี้ เราจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณและก็ มีเป้าหมายอย่างเด่นชัด หนี้สินนะครับ ส่วนไหนที่สมควรจ่ายได้ก็จ่ายไปก่อน หรือว่าต่อรองกับเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่า เจ้าหนี้ต่างๆนะครับ ขอพัดผัดผ่อนไปก่อน ลดหย่อนไปก่อนให้ตามที่ให้ได้ หรือว่าไม่ไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรค่อย ให้ในโอกาสต่อไป แน่นอนครับ ขอให้คิดไปอย่างนี้ และเราก็จะต้องผ่านวิกฤตอย่างแน่นอนขณะเดียวกันเรา จำเป็นต้องหางานเพิ่ม งานเพิ่มปัจจุบันนี้มันมีช่องทางเยอะมาก งานค้าขายนะครับมันได้ทันที เพราะฉะนั้นงานออนไลน์งานเครือข่ายต่างๆนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่บ้านเราต่างที่ ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องเรียนรู้ต่างๆ จากกระบวนการความสำเร็จใน YouTube Instagram หรือ Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆครับที่เราสามารถเรียนได้ที่บ้าน แล้วก็นำมาสิ่งนี้ฮะ เอามาใช้ต่อยอดธุรกิจของเรา หมายความว่า พักหนี้ไว้ก่อนช่วงนี้ แต่ ไม่พักความฝัน เดินหน้าต่อไปครับ เราเคยเจอปัญหาเช่นนี้มาก่อน เมื่อ ไอ เอ็ม เอฟ สมัยก่อนนะครับ การทวงหนี้ทวงทุกวันทุกเวลา เราก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับ แต่ เราได้จับงาน เกี่ยวกับงานค้าขายงานขายตรงต่างๆนะครับเราก็ศึกษาทำทุกๆเรื่อง อ่า แต่ ครับจากการที่เริ่มต้นในวันนั้นนะฮะ ทำให้เราสามารถที่จะมีรายได้อย่างต่อเนื่องและก็ใช้หนี้ปลดหนี้ เครดิตต่างๆได้เป็นที่เรียบร้อย นั่นหมายความว่า งานที่เราได้เรียนมาโดยตรงก็ตาม บางครั้งจำเป็นต้องมีงานเสริมด้วยครับวันนี้ ขอแนะนำให้ทำงานเสริมครับอาชีพเสริมเอาเศษเวลามาสร้างอนาคตครับ นั่นหมายความว่า เพื่อนๆต่างๆ ที่ มีอาชีพ ไม่เหมือนกัน แน่นอนครับในเหตุการณ์เช่นนี้จำเป็นต้องอาศัยเพื่อนฝูง ว่าใครบ้างครับมีประสบการณ์ทางด้านไหน พอที่จะฝ่าฟันและก็ผ่านวิกฤตไปให้ได้ เราลองศึกษาจากเพื่อนครับวันนี้ในเมื่อเพื่อนบอกให้เราเรียนรู้ จากการลงทุนฮะ ด้วย ลงทุนคำว่าลงทุนหนักที่สุดคือหัวใจครับหัวใจถ้าเราไม่มีความพร้อมที่จะเรียนรู้กับเขาเราไม่มีทางที่จะประสบกับความสำเร็จเพราะเราต้องมัววิเคราะห์วิจัยพิสูจน์อยู่ถามแล้วถามอีกทำให้เพื่อนไม่อยากจะคุยต่อมันเป็นการพลาดโอกาสของเราครับหลายๆครั้งที่ผมเจอประสบการณ์เช่นนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับ ปัจจุบัน เพื่อนๆก็ต้องการที่จะ เอาทุนมาต่อยอด หมายความว่าต้องไป กู้ธนาคารมา กู้บัตรเครดิตมาต่อครับ เพื่อเอาเอาเงินต่อยอดเงินในลักษณะนี้ ผม ไม่เห็นด้วยครับวันนี้เรามีเงินน้อยๆเอาเงินร้อยมาต่อเงิน พันเงินหมื่นเงินแสนดีกว่านะครับด้วยการขยับ ให้มีรายได้เพิ่มและกำไรเพิ่มจากการศึกษากระบวนการค้าขายทางออนไลน์ขายตรงต่างๆนะครับ มีผู้ประสบการณ์เยอะมากเลยเราศึกษาทำตามค่อยได้เพราะฉะนั้น นาทีนี้ครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะสามารถช่วยเราผ่านวิกฤตไปได้อย่างแน่นอน คนเราครับ ต้องยอมรับสถานการณ์เช่นนี้ เป็นไปทั่วโลกไม่ได้เป็นเฉพาะเมืองไทยใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเฉพาะเมืองไทยประเทศไทยเราก็ต้องลงโทษว่าทำไมเราโชคร้าย แต่วันนี้เราเป็นคนไทยเรายังโชคดีมากๆเรามี อาหารทุกอย่างพร้อมมีอากาศที่ดีมาก มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และก็คงไม่นานครับ การ วัคซีนที่ต้องต่อต้านไวรัสโควิดต้อง สำเร็จแน่นอนแล้วครับ ช่วงนี้ขอให้ประคับประคองตัวเองให้ผ่านไปก่อนเอาผ่านไปแล้ววันนี้เราจะอยู่ยังไงครับ ใช้เงินยังไงมีรายได้มาอย่างไง ผมว่า งานออนไลน์ดีครับงานเครือข่ายออนไลน์นะครับจะเป็น ธุรกิจขายตรง พูดตรงๆว่า ตั้งแต่ A ถึงตัว Z นะครับเราก็ศึกษาได้เลย M M W ต่างๆนะครับกิฟฟารีนต่างๆมีเยอะทุกตัวครับ มีบริษัทที่มาใหม่และบริษัทที่เก่าเราขอเพียงศึกษา บริษัทไหนก็ได้ที่เขาไม่ได้หลอกลวงเราแล้วก็เราลงทุนน้อยๆใช้เงินเพียงเล็กน้อย ก็สามารถต่อได้เอาเงินไปซื้อสินค้านะครับไม่ใช่เอาเงินไปเพื่อ หวังเก็งเก็งกำไรจากบริษัทที่ว่าทำ ต่างๆผมก็เคยมีเพื่อนตรงนี้อยู่แล้วครับมันพลาดเยอะมากเลยงั้นเอาเงินหนึ่งหนึ่งพันหนึ่ง หมื่นต่างๆเนี่ยไปซื้อสินค้าแล้วขายต่อขายต่อมันจะได้มีผลการตอบแทนมาจากแผนการตลาดครั้งหนึ่งต่อไปเป็นอันดับที่สอง และมันจะมี incentive มาหลายๆขั้นตอนหลายๆรูปแบบซึ่งแต่ละบริษัทมีระบบที่ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ต้องเลือกบริษัทที่มั่นคงมีบริษัทที่แน่นอนในประเทศไทยให้เราได้เห็นนะครับ บางครั้งวันนี้อาจจะมีบริษัทต่างประเทศเข้ามาเราบอกว่า มันต้องดีจากต่างประเทศ อาจจะเป็นจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ไอ้ตำแหน่งต่างๆที่เขาบอกอ้างถึงว่ามันมีในประเทศนั้นประเทศนี้มันไม่แน่ก็ได้นะครับเพื่อนครับอย่าไปเชื่ออะไรมากเพราะฉะนั้นเอาที่เราเห็นกับ ตาเราในประเทศไทยว่าบริษัทอะไรที่มันดีที่สุดและเราชอบที่สุดก็ทำมันไปเลยครับ ต่างๆตอนนี้เราศึกษาทาง YouTube ก็ได้ Instagram Facebook หรืออะไรนะครับหรือว่าทาง ไลน์ ต่างๆเราก็ศึกษาได้แน่นอนครับวันนี้กำลังใจจากพวกเราสำคัญมาก ขอให้ศึกษาอย่างมั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าไปให้ได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆลองศึกษานะครับแล้วก็ คนรุ่นใหม่เก่งมากเขาสามารถทำอะไรได้เร็วมากเขาก็พลิกผันชีวิตได้ง่ายๆขณะเดียวกันเชื่อว่าทุกคน สามารถที่ผ่านวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนครับ อ่าก็ดีครับโครงการ ที่พ่อหลวงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับวันนี้เราก็สามารถ เศรษฐกิจพอเพียงได้อยู่กับบ้านต่างๆนะครับเอาเศษเวลามาสร้างอนาคตด้วยการศึกษางานเสริมอาชีพเสริมต่างๆหรือทำอะไรที่เราชอบให้ได้ตังค์เพิ่มตลอด แต่ข้อดีของอาชีพเสริมก็คือ งานออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันสามารถสร้างเม็ดเงินได้ทันทีครับสร้างได้ทันทีเลยไม่ต้องลงทุนเพราะบางทีเราก็มีสินค้าบริษัทนั้นบริษัทนี้ที่เขาดีแล้วเราจับมาเราเป็นคนกลางดีกว่าขายได้กำไรตัวง่ายๆเรา ลงทุนแบบง่ายๆครับแต่ว่าถ้าเรามีเงินเยอะๆเราสร้างแบรนด์ใหม่ๆคิดแบรนด์ใหม่ๆ เอาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ลุยการตลาดให้ถูกต้องตามระบบและมีคุณธรรมครับ แผนการตลาดต่างๆในระบบออนไลน์นะครับค่าตอบแทนในประเทศไทย ผมคิดว่าถ้าเราทำจริงๆจังๆตั้งบริษัทต่างๆขึ้นมาแล้วให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เราก็จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับเพื่อนก็เพื่อนที่เคยเป็น ทำงานมาด้วยกันนะครับเจอวันนี้เจอปัญหามากๆจริงๆ ผมก็พยายามแนะนำว่าคุณชอบบริษัทอะไรคุณชอบ สินค้าตัวไหนทำไปเลยทำสุดๆไม่ไม่กะเกณฑ์ว่าทำบริษัทไหน นั่นผมเองก็ทำอยู่บริษัทหนึ่งนะครับผมก็ทำแล้วประสบกับความสำเร็จระดับหนึ่งเราก็มีความสุขแต่เรา วันนี้ที่มาพูดนี้หมายความว่าให้เพื่อนๆเราตัดสินใจทำอะไรก็ได้ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องครับ ไม่จำเป็นต้อง บริษัทที่ว่าผมแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นท่านตัดสินใจทำไปเลย แล้วก็เงินทองที่เรามีมีเอาเงินมาสร้างอนาคตนะครับ เอาเศษเวลามาสร้างอนาคตเอาความฝันความหวังมาสร้างอนาคต อ่าการกำหนดเป้าหมายต่างๆมันอยู่ที่เราครับเราจะทำหรือไม่ทำอยู่ที่เรางั้น ขอให้เพื่อนๆลองทำงานอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็พบกับความสำเร็จนะครับ ผ่านวิกฤตโควิดให้ได้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ